ความรักของนักร้องหนุ่มกับแฟนสาว หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องหนุ่มมากความสามารถ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้าตัวนั้นเป็นนักร้องนำวง Tattoo Color สำหรับทางด้านของคิมฮาริน แน่นอนค่ะว่าเจ้าตัวเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ เพราะว่าเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปี 2551 มีประสบการณ์ในวงการมานานนับ 10 ปี นอกจากจะเป็นนักร้องแล้วยังมีความสามารถในด้านการเป็นนายแบบและเป็นนักแสดงอีกด้วย นอกจากในด้านการทำงานการเรียนก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าได้จบระดับอุดมศึกษาปริญญาตรี คณะวิทยาจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่นสาขาการตลาดสำหรับหนุ่มหล่อมากความสามารถอย่างหริน หรือหลายคนหลายคนรู้จักกันในด้านของดิม Tattoo Colour นักร้องหนุ่มมากความสามารถที่เจ้าตัวนั้นเป็นคนเสียงดีและมีเอกลักษณ์ในการร้องเพลงมากๆ ปัจจุบันอยู่ภายใต้สังกัดค่ายเพลง Small Room แน่นอนค่ะว่ามีผลงานที่โดดเด่นและสร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าตัวไม่ว่าจะเป็นรักแรกพบ เธอไม่อาจเอารักไปจากหัวใจจากกันด้วยดี โอกาสสุดท้ายเพลงของเราเธอต้องมีฉัน สุดท้ายแล้วเธอต้องไป นอกจากผลงานเพลงแล้วเจ้าตัวยังเก่งและมีความสามารถในด้านการแสดงอีกด้วย เรียกได้ว่ามีผลงานมากมายไม่ว่าจะเป็นละครซิทคอม ซีรีส์ ผลงานทางด้านภาพยนตร์และอื่นๆ อีกมากมาย เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงไม่น้อยเลยแหละค่ะ แน่นอนค่ะว่าถ้าใครได้ติดตามเจ้าตัวจะได้เห็นว่าทางด้านหนุ่มดิมนั้นตัดสินใจเดินหน้าที่จะสร้างอนาคต โดยพาครอบครัวไปสู่ขอเจ้าสาวอย่างกว้างขวาง ที่ทั้งสองคนนั้น ซึ่งได้ไปสู่ขอสู่ทางกวางที่ทั้งสองคนนั้นได้ดูคบหาดูใจกันมานานถึง 9 ปี เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยและเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่น ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้สวมชุดไทยที่สง่างามเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช เพื่อขอพระราชทานน้ำพุทธมนต์ในงานมงคลสมรส วันที่ 14 พฤศจิกายนท่ามกลางบรรยากาศความยินดีของญาติผู้ใหญ่ และคนในครอบครัว